สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวขวัญใจมุกดานะครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่แปลงครับ แปลงหญ้าเนเปียร์นะครับ เป็นตอตอที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับ น่าจะหลายตอแล้วนะครับ ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ หลักการนะครับ หลักการในการบำรุงตอ เพื่อให้ตอสมบูรณ์นะครับ เพื่อให้ตอแตกหน่อดี เพื่อให้ตอมีอายุยาวนานนะครับ อ่า เรามีหลักการง่ายๆ สามขั้นตอนเนาะนะครับ เหมือนกันกับอ้อยครับ อ่าบำรุงเหมือนกันกับอ้อยเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้อ้อย มีอายุตอที่ดี แตกหน่อดีนะครับ มีน้ำหนักดีนะครับ ก็ก็ ให้มารับชมคลิปนี้นะครับ ว่าเรามีวิธีการอย่างไรเนาะนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆครับ เครื่องมือก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หรือว่าสั่งทำเองได้ นะครับ ง่ายๆสบายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนพรวน ใช้ผานสิบสองจานนะครับพรวน ตรงกลางร่องนะครับ ผานตัวเนี้ย มันจะสามารถสับนะครับสับท่อน หญ้าหรือว่าวัชพืชที่อยู่ในร่องให้สะอาดนะครับทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการลงริปเปอร์นะครับ เพื่อระเบิดดินดานนะครับ เพราะว่าดินของเรา ในอายุงานหนึ่งปีนะครับมันมีการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับลงไปหรือว่าปุ๋ยต่างๆลงไปนะครับทำให้ดินของเรามัน สับตัวดินของเรามันจะแข็งนะครับในการระบายน้ำจะไม่ดีนะครับ แล้วก็ อยู่ในดินนะครับธาตุอาหารนะครับ พืช ถูกดูดใช้ไปหมดนะครับในขอบแรกเนาะในตอแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการ บำรุงดินใหม่นะครับ โดยการใช้ อุปกรณ์นะครับระเบิด ชั้นดินดานขึ้นมานะครับเอาดินลึกๆขึ้นมาข้างบนนะครับเอาดินข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ที่เราเห็นนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่สามเนาะเป็น รูปภาพขั้นตอนที่สองผมไม่ได้เอามาลงในคลิปนะครับเป็นการเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สามนะครับเป็นการ ขีด เขาเรียกว่าอะไรชักร่องนะครับการชักร่องเปิดหน้าดินนะครับเพื่อให้ ร่องของเราเนี่ยเป็นร่องนะครับเพื่อที่จะเก็บ น้ำนะครับอยู่ในร่องแล้วก็การกระจายน้ำนะครับอ่านะครับเป็น หลักการง่ายๆนะครับถ้าดินของใครหรือว่าแปลงของใครที่มีแนว slope นะครับก็จะต่อระบบน้ำเข้าหัวแปลงนะครับ เส้นเดียวจบนะครับแล้วก็ เปิดเจาะรูนะครับเจาะรูใส่วาล์วหรือว่าไม่ใส่วาล์วก็ได้แล้วก็เปิดให้น้ำไหลไปตามแนว slope นะครับจะเป็นการลดต้นทุนนะครับผมขอบคุณครับ